สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษเราจะมาให้ความหมายแล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับดาวราหูนะคะ ซึ่งมีอิทธิพลต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของอิทธิพลของดาวราหูต่อชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูความหมายคร่าวๆนะคะของดาวราหู เพราะว่าณวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2563 ดาวราหูจะมีการโคจรย้ายไปในภพเรือนต่างๆนะคะ ทั้ง 12 ราศีอิทธิพลจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาทราบความหมายของดาวราหูกันก่อนนะคะ ดาวราหูหรืออสุรินราหู มีตัวแทนเลขศาสตร์เป็นเลข 8 มีการโคจรไปตามจักรราศีราศีละ 18 เดือน หรือ 1 ปีครึ่ง ดาวราหูจะ มีการโคจรตามเข็มนาฬิกา ซึ่งแตกต่างจากดาวดวงอื่นที่มีการโคจรแบบทวนเข็มนาฬิกา ตามหลักโหราศาสตร์แล้วได้มีการพยากรณ์แล้วก็ให้ความหมายทั้งในอิทธิพลของดาวราหูไว้ว่า ดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ซึ่งมาจากจุดคลาด จุดคลาดนี้ก็หมายถึงจุดที่ดาวราหูเคลื่อนที่ไปบดบังนะคะ ในแต่จักรราศีทั้ง 12 ราศีไปบดบังความสดสว่างทำให้กลายเป็นความมืดในแต่ละราศีในดวงชะตาของแต่ละบุคคล ดาวราหูเป็นดาวเกษตรที่ราศีกุม เป็นดาวปรเกษตรที่ราศีสิงห์ เป็นอุดที่ราศีพิจิก เป็นนิจที่ราศีพฤษภ และเป็นราชาโชคที่ราศีตุล เป็นมหาจักรที่ราศีมังกรและอีกหลายตำแหน่ง ถ้าดาวราหูทับลัคน์ถือได้ว่าเป็นดาวคาด คาดก็หมายถึงการตายหรือการหมดลมหายใจ แต่ทางด้านการทำธุรกิจ การทำเศรษฐกิจหรือว่าการงานจะพยากรณ์ไว้ว่าจะเสียชื่อเสียง พังพินาศ ล้มละลายหมดสิ้น ดาวราหูมีคู่แก้วเกลอขวัญคือดาวเสาร์เมื่อไปทับหรือว่าเล็งดาวเสาร์ในพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคล ถ้า ดาวเสาร์เป็นเกษตรจะมีโชคลาภใหญ่หลวง ถ้าทับลัคน์นะคะ เราก็ต้องดูว่าพื้นดวงเดิมของ ราศีนั้นๆ ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งใดคุณภาพดีหรือไม่นะคะ ถึงจะทำนายว่า มีโชค ส่วนในด้านร้ายยกตัวอย่างเช่นดาวราหูค้นทรัพย์ ก็จะหมายถึงการใช้จ่ายเงินไปกับ ตัณหาความอยากได้ของตนเองแล้วก็หมดสิ้นทรัพย์สินเงินทองไป หมายถึงว่าบางคนบางท่านอาจจะมีการทำธุรกิจลงทุนต่างๆนะคะ ก็เป็นการล้มละลายภายในพริบตาดิฉันขอให้ความหมายแล้วก็อิทธิพลทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้ก่อนเรามาดูนะคะอิทธิพลของดาวพระราหู ที่มีต่อ 12 ราศีนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของอิทธิพลของดาวพระราหูที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2563 ต่อชาวราศีพฤษภ หรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะจะได้รับอิทธิพลของดาวราหูที่มีการโคจรอยู่ราศีเมถุนอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ช่วงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 จนถึงวันที่ 9 กันยายน 2563 ส่งผลทำให้มีสภาวะทั้งในด้านการเงินเหมือนเงาตามตัวหามาได้แต่ก็ออกไปอย่างรวดเร็วซึ่งพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลจะดีร้ายแตกต่างกันไป ถ้าดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เปลี่ยนแปลงใหญ่เป็นช่องทางในการลงทุนแต่ส่วนที่มีผลกระทบทั้งในด้านเสียย่อมมีการปรากฏเช่นกันนอกจากจะหามาได้แล้วแต่ก็ใช้จ่ายไปมากไม่เหลือเก็บบางคนย่อมมีปัญหาติดพันคดีเดิมโดนฟ้องร้องหรือว่าต้องไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่างๆมีปัญหาที่โยงไปเกี่ยวกับการเงินอย่างชัดเจนในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่วันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2563 ดาวราหูจะมีการยกย้ายจากราศีเมถุนเข้าทับดวงชะตาชาวราศีพฤษภย่อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตนนะคะ หลายประการซึ่งอาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานส่วนใหญ่นะคะ ดาวราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานทำให้การงานเป็นจุดเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมีการย้ายงานเปลี่ยนแปลงมีการทำธุรกิจเป็นของตนเองซึ่งตำแหน่งดาวราหูในทาง ศาสตร์นะคะ เป็นนิจ มีตำแหน่งเสื่อมนะคะอิทธิพลเสื่อมทำให้ในด้านของการงานที่เป็นไป ยังได้มาไม่มากหรือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะคะบางคนก็ต้องรอจังหวะอื่นๆที่จะส่งเสริม ถึงจะก้าวหน้าตามจังหวะชีวิตต่อไปชาวราศีพฤษภจะมีเรื่อง มากมายนะคะที่จะเป็นไปแล้วก็การเปลี่ยนแปลง การย้ายเปลี่ยนที่อยู่อาศัยปัญหาครอบครัวรวมถึงปัญหาคนรักปัญหาสุขภาพร่างกายของตนเองก็ต้องระมัดระวังหรือว่า ต้องระมัดระวังภัยจากอุบัติเหตุการเดินทางก็ได้ ทางด้านโหราศาสตร์ มีทฤษฎีไว้ว่าอสุรินหมายถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จร มาทับลักกัน อีกทั้งพระจันทร์ยังโคจรมาทับลักท่านทายทักตัดชีวาถึงอาสัน ฟังคำกรนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ การตายนั้นมีหลายอย่าง ใช่ว่าจะเป็นการตายจากการเสียชีวิต แต่ว่าการตายในที่นี้ก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนชีวิตใหม่ การตายจากถิ่นฐานเดิมนะคะ หรือว่ามีการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย การตายจากงานที่ทำเดิม หรือว่ามีการย้ายงาน การตายจากคนรักนะคะ หรือว่ามีการเลิกรากันแยกทางกัน แต่ว่าในเรื่องของตนเองก็ต้องระวังภัยเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอายุในช่วงวัยที่ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วง เพราะว่า มัวเมาทายราหูก็จะหมายถึงในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภจะต้องระวัง อย่าให้เกิดความโลภจนเกินไปมากนัก จะทำให้สิ่งที่ได้มาไวนั้นสูญเสียไปเช่นกัน อย่าให้สิ่งที่เป็นเหมือนมายานั้นมาหลอกเรานะคะ ก็ต้องใช้สติในการ ใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือว่าการซื้อหาความสุขมานะคะ ก็อย่าให้สิ่งนั้น ทำให้ท่านขาดสตินะคะ ควรจะมีสติในการพิจารณาให้ดี ที่สำคัญนะคะ จะต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เพื่อเป็นกำลังหนุนนำชีวิต การดีร้ายอิทธิพลของดาวพระราหูนะคะ จะดีร้ายหรือว่าแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็วางแผนการเงิน วางแผนการใช้ชีวิตนะคะ ระมัดระวังทุกๆสิ่งนะคะ ก็ขอให้ท่านชาวราศีพฤษภทุกๆท่านโชคดีนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการมาเล่าถึงความหมายแล้วก็อิทธิพลของดาวพระราหูแบบคร่าวๆนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้หาข้อมูลมา เพื่อท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ จะได้ระมัดระวังนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ